ไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่มหาสารคามนะคะ คนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าโหดค่ะ ชายวัย 67 ปี ล่าสุดนะคะตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วค่ะ สารภาพด้วยนะคะว่าก่อเหตุเพราะว่ามีอาการเมาสุราอย่างหนัก เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสายค่ะ เจ้าหน้าที่ไปพบศพชายวัย 67 ปีก็คือนายลา ถูกคนร้ายใช้อาวุธเป็นของแข็ง ตีที่บริเวณโหนกแก้มด้านขวาที่หูด้านซ้ายแล้วก็ที่ศีรษะด้านหลัง เสียเลือดมากค่ะ เป็นเหตุให้เสียชีวิต เหตุเกิดที่กระท่อมนากลางไร่มันสำปะหลัง จุดนี้นะคะ ห่างจากหมู่บ้านดงเค็งประมาณ 2 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วก็เก็บหลักฐาน สอบสวนภรรยาของผู้ตายก็คือนางอานอายุ 68 ปี เล่าเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่กินข้าวเสร็จ สามีก็ออกมานอนที่กระท่อมกลางนา พอช่วงสายๆเพื่อนบ้านที่ปลูกกระท่อมอยู่ใกล้ๆกันมาหาที่บ้าน แล้วก็บอกว่าตะโกนเรียกสามีหลายครั้ง แต่ทำไมไม่มีเสียงตอบกลับมา ตนเองก็สงสัย ก็เลยบอกว่าให้ไปดูที่กระท่อมด้วยกัน พอออกมาดูก็พบว่าสามีเสียชีวิต ส่วนสาเหตุทางภรรยาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นคนที่ฆ่า
เขาไปบอกยายว่านอนมา บ่ยายเลยว่าบ่นอน มีแต่ตานอน ก็เลยว่าเขามาทุบองค์ข่อยบ่ได้ยินติพะนะบ่ได้ยินซั่นดอกไปถามเบิ่งตาข่อยไปแล้วข่อยปลุก 2-3 เที่ยแล้วบ่ปาก ข่อยก็เลยเข้าบ้านพะนะว่า มาถามยายนี่ล่ะซั่นดิตายก็บ่แม่นแข็งเหรอเด้อยายเลยวางที่เนาะเว้ากันเล่นเนาะก็เลยขึ้นไปเบิ่งก็เลยตายอีหลี บ่เคยมี จ้างแท้กับเมาเหล้ามากับมาผิดกับยายซื่อๆ บ่ผิดกับผู้อื่น
ล่าสุดค่ะตำรวจสืบสวนของสภ.บรบือสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้แล้วชื่อว่าทวิตกินาบูลหรือว่าในนุอายุ 39 ปี เป็นคนมหาสารคาม เขารับสารภาพค่ะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง สาเหตุคือเมาหนัก ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ เริ่มตั้งแต่ในคืนเกิดเหตุในนุดื่มเหล้าตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็เมาหนัก หลังจากนั้นขับรถยนต์จากบ้านของตัวเอง ใช้เส้นทางทางการเกษตรเพื่อจะไปดูหมอลำแต่ด้วยความเมารถเสียหลักไปปีนกับเนินดิน แล้วตัวรถก็ติดคาอยู่ ก็ขับต่อไปไม่ได้ ก็เลยลงมาขอความช่วยเหลือ จากจุดที่รถจอดไปที่กระท่อมนา ห่างกันประมาณ 600-800 เมตรค่ะ กระท่อมหลังแรกที่เข้าไปไม่มีคนอยู่ ก็เลยทำให้นุโมโหและใช้ไม้ทุบทำลายอ่างน้ำแล้วก็ดึงสายไฟทำลายทรัพย์สิน ก่อนจะเดินออกไปถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้ แล้วก็ไปที่กระท่อมอีกหลังหนึ่งไม่มีคนอยู่เหมือนกันด้วยความโมโหกระท่อมหลังนี้เขาทุบทำลายโอ่งค่ะ โอ่งที่เห็น ก็แตกเสียหาย หลังจากนั้นเขาเดินลัดไร่มันสำปะหลังไปที่กระท่อมนาจุดเกิดเหตุ ในนุอ้างบอกว่าพอไปถึงก็ตะโกนถามว่ามีใครอยู่บ้างไหม กลับถูกนายลาด่ากลับมาบอกว่ามาทำอะไรป่านนี้ เป็นภาษาอีสาน พอถูกด่าเขาบอกว่าเขาเกิดความโมโหนะคะคว้าท่อนไม้ที่อยู่ใกล้กับบันไดแล้วตีไปที่นายลาจนแน่นิ่งไป หลังจากนั้นเขาหลบหนีไปที่บ้านของตัวเองค่ะให้คนเอารถไถมาช่วยดึงรถที่ติดหล่มกลับบ้าน หลังจากที่ทำแผนเสร็จนุก็ยกมือขอโทษนางอางภรรยาของผู้เสียชีวิต นางอานอโหสิกรรมให้แล้วก็พูดสั้นๆบอกว่ามันสายเกินไปแล้วหลังจากนั้นตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักค่ะ
คันได้เฮ็ดผิดอีหลีก็ขออโหสิกรรม นั่ง กาเพิ่นขอโทษเพิ่นสะก้อนเบื้องต้นน่ะคันได้เฮ็ดละเมิดเพิ่นแล้วน่ะ
มันก็สิยกให้บ่ทันได้ดอกอันน่ะ
สำนึกผิดแล้ว
มันสายเกินไปแล้วเนาะ
เอากาเพิ่นจะบาดแน่คัน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาบุกรุกในเคหสถานผู้อื่นในเวลากลางคืนและทำให้เสียทรัพย์ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ขออโหสิกรรม
เนี่ยฮะ
กาเพิ่นขอโทษเพิ่นสะก้อนเบื้องต้นน่ะคันได้เฮ็ดละเมิดเพิ่นแล้วน่ะ
ยกมือไหว้ขอโทษนะคะ
มันก็สิยกให้บ่ทันได้ดอกอันน่ะ
สำนึกผิดแล้ว
นี่คือ
สายเกิน
ภรรยาของ
ผู้เสียชีวิตค่ะ
เสียชีวิตนะฮะ
เอากาเพิ่นจะบาดแน่คันผิดดีๆเอาขอโทษเพิ่นเอ้ย
เนี่ยครับ เนี่ยกราบนะฮะ
เอา
แกก็ข่มใจแล้วครับ
ค่ะ
เชื่อว่าในใจคงคิดแล้วว่าอยากจะถีบหน้าสักทีเอาจริงๆเอาพูดตรงๆคุณผู้ชมเพราะไปทำแบบนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
แต่แกคงจะสะกดใจเอาไว้ละฮะ เนี่ยฮะอ้าว แสดง